สวัสดีครับผมแฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี สู่คู่สู่คน วันนี้ฮั้วเฉ่าเย่ากับพาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัวแม่ลูกเนาะครับเนาะ แม่ลูกลูกผู้ครับ นี่ครับ แม่ลูกคมนี่นะครับเด้อ ทรงลูกดีครับผมเป็นงัวเทาๆบดๆงัวเทาๆบดๆก็สินี่แหละครับทรงลูกมาแนวนี้เนาะครับเนาะ ทุกโตครับผม บ่ยกเว้นไว้แม้แต่ตัวเดียวเนาะครับเนาะ สิถ่ายทอดพันธุกรรมมาให้ลูกแนวนี้แหละครับ งัวเทาๆบดๆ นี่นะครับงัวแม่ลูกคมเนี่ย เปิดไว้บ่เบาเด้อครับเด้อ แม่เพิ่น มีอาการติดสัดมื้อนี้เด้อครับเด้อ แม่เพิ่นมีอาการติดสัดเนาะครับเนาะแฟนเพจแฟนคลับเพิ่นมักจะได้กระด่วนนะครับเด้อ แต่ว่าถ้าบ่ทันก็เอาไว้รอบหน้าถ่ารอบหน้าเด้อครับเด้อ จังถ่ารอบหน้าเนาะครับเนาะถ่ารอบหน้าแห่งดีครับผม ติดเร็วครับผมคันถ่ารอบหน้านี่ นี่แหละครับงัวแม่ลูกคมนี่ เปิดไว้บ่หลายเด้อครับเด้อ เปิดไว้ราคาเบาแสนเบาเนาะครับเนาะตามสไตล์ฮั้วเฉ่าเย่าแหละครับผม คุณครับเมือกเพิ่นออก นั่นนะครับเมือกเพิ่นออกนี่เนาะครับเนาะ เอฟ ซี แฟนคลับก็คือสิเห็นอยู่เนาะครับเนาะ บอกไปตามจริงนะครับผมฮั้วเฉ่าเย่าก็ได้ ลูกแรกลูกที่สองก็สิรอผสมนี่นะครับเด้อ เป็นโอกาสดีเนาะครับเนาะ แฟนเพจแฟนครับ อยากได้งัวเทาเทาบดบดลูกแรกความครับเนี่ย ที่ฮั้วเฉ่าเย่าก็สิเน้นแต่ลูกแรกเนาะครับเนาะ เพื่อว่าแฟนเพจแฟนคลับจะได้ไปต่อยอดยาวๆไกลๆครับผม นี่แหละครับ เปิดไว้ก็ห้าหมื่น เจ็ดพันนะครับเด้อ ห้าหมื่นเจ็ดพันเทาเทาบดบดเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ก็เรียกร้องมาหลายครับผมย้ำราคาดูๆนะเจ้า จัดให้คือเก่าครับผม ขอมาเนี่ยไรฮั้วเฉ่าเย่าจัดให้ได้เนาะครับเนาะ ในราคาที่ฮั้วเฉ่าเย่าเปิดไว้นี่ก็ พร้อมส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับเด้องัวเทาๆบดๆแนวนี้ก็ได้ ในด้านไทยถอดพันธุกรรมให้สุกให้ลูกนี่บ่ต้องห่วงครับผม เบิดเท่านั้นครับทางแดง คอเข้าดำเบอร์ดำจีมีดำหูดำ หูซุปเปอร์ดับเบิลดำเลยเลยครับเนี่ย ดำเกือบเบิดใบเนาะครับเนาะดำเครื่องใบพอดีเด้ บดบดเด่นเด่นครับงัวแม่นี่ คาดว่า เอฟ ซี หลายๆจังหวัดก็คือสิมักกับหัวเฉาเย่าอยู่นะครับเนาะหัวเมียนี่ ออกเทาๆบดๆครับผม นั่นแหละครับ ในด้านที่เพิ่นว่ามีอาการติดสัดเนาะครับเนาะ นี่แหละครับ ถ้าแฟนเพจแฟนคลับคือว่า เอฟ ซี สั่งไปมื้อนี้ไปฮอดมื้อแลงนี่ได้การเลยครับนี่ เริ่มมีอาการติดสัดแล้วเนาะครับเนาะ คือว่าถ่ารอบหน้าให้ดีครับผมเบิดเท่านั้นครับ ทางติดเร็วส่งลูกดีท้ายถอดพันธุกรรมให้ลูกดีอยู่แล้วครับเด้อ นี่เนาะครับเนาะเขตสีเพิ่น ตัวลูกเพิ่น นั่นแหละครับ แดงเป็นแดงนะครับเนาะ นั่นนะครับ ทั้งมีอาการติดสัดทั้งนมไข่นะครับผม ให้ลูกกินนมอยู่เนาะครับเนาะ นั่นนะครับ แม่ลูกผมนี่ แฟนเพจแฟนคลับคือมากับด่วนๆนะครับเด้อ มาก่อนในก่อนคือเก่าแหละครับผม มาด่วนได้ด่วนคือเก่าเนาะครับเนาะ นั่นนะครับแม่ลูกของแท้ครับนั่น แม่ลูกอีหลีบ่น้อเพิ่นสิว่านั่นแหละครับ ของแท้เลยเนาะครับเนาะแม่ลูกของแท้ครับแนวเนี่ย แม่เพิ่นก็มีอาการติดสัดตามที่หัวเฉาเย่าท้ายทำให้เบิ่งนะครับเด้อ ความสูงแม่เพิ่นแต่แต่ร้อยสี่สิบเนาะครับเนาะ ขาดเหลือก็สิบ่หลายครับผมร้อยสี่สิบเนาะครับเนาะ เอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้กันครับเนี่ย ตัวลูกเพิ่นนี่ก็สมพอพันธุ์ข้างบ้านนะครับเด้อ ตัวลูกเพิ่นตัวนี้เนาะครับเนาะ ยังไทยถอดพันธุกรรมมาให้ลูกได้ดีขนาดนี้เนาะครับเนาะ ถ้าเลือกพอพันธุ์ดีๆพอพันธุ์ใหญ่ๆมาใส่ได้กันครับบ้านนี้ ได้ลูกหนึ่งแล้วคลอดลูกง่ายครับผมขันแนวนี่ ถ้าได้มาระดับนี้แล้วเนาะครับเนาะจังไดก็คลอดลูกง่ายแน่นอนครับ เอาละครับผม แฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี ก็คือสิเบิ้งอย่างจูใจเด้อครับเด้อ เนาะครับเนาะ ฝากถึงแฟนเพจแฟนครับ ฝากถึง เอฟ ซี ด้วยครับเด้อ อยากได้งัวเทาๆบดๆคือบ่รับประกันอีหยังแน่เราหัวเฉาเย่าเพิ่นนี่ว่า บ่รับประกันอีหยังก็บ่เป็นตาแล้วเพิ่นนี่ว่าเอารับประกันให้ครับผม ขาทกขาถอนหางมกหางดอกนะครับเนาะ รับประกันให้ครับผมขึ้นเงินขึ้นงัวกันได้ครับผมมีอาการดังกล่าวนี่ ที่หัวเฉาเย่ารับประกันเนาะครับเนาะขึ้นเงินขึ้นงัวกันได้นะครับเด้อ ในราคาก็เปิดได้เบาเบาครับ เบาแสนเบาแล้วครับนี่ แถมส่งฟรีให้ เอฟ ซี ของหัวเฉาเย่าอีกต่างหากเนาะครับเนาะ ก็ เอฟ ซี ทั้งขอนแก่นกับสาวนี่ก็ พอท่านสั่งมาเนาะครับเนาะ คนครับอุดรมาหลายครับผมอุดร สั่งมาหลายครับช่วงนี้ เอาละครับ เอฟ ซี ทางไหนก็ส่งให้คือเก่าเด้อครับเด้อ แต่ว่าก็อยากไปส่งกับเพิ่นนะครับ จังหวัดขอนแก่นเนาะครับเนาะยังว่าท่านได้ไปอยู่ครับผม ฮั้วเฉ่าเย่าอยากไปอยู่ครับผม เมืองขอนแก่นเขาว่าแก่นไม้เป็นขอนแล้วครับ มีผู้ชายแสนงอนซุกซ่อนความรักเอาไว้นะครับ แต่ว่าฮั้วเฉ่าเย่าบ่ได้ซุกซ่อนนะครับเด้อ นี่เนื้อเพลงเพิ่นเนาะครับเนาะร้อง สู่ฟังให้แฟนเพจแฟนคลับฟังซื่อๆหรอกครับ เอฟ ซี หลายๆคนก็สิสงสัยเนาะครับเนาะอีตานี่คืออารมณ์ดีแท้เพิ่นสิว่า เอาเจ้าพัดใดเท่าใดครับผม อารมณ์ดีคือเก่าเนาะครับเนาะฮั้วเฉ่าเย่าก็ได้ ถึงแม้นสิอารมณ์หน้าบูดหน้าเบี้ยวเพิ่นได้ก็ช่างครับผม เวลาได้ถ่ายทำคลิปนี่ก็ต้องนั่นนะครับทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดเนาะครับเนาะ ในด้านที่ว่า หัวอยู่ใสอยู่ใสเนาะครับเนาะแฟนเพจแฟนคลับติดตามคลิป ฮั้วเฉ่าเย่าใหม่ๆนะครับเด้อ อยู่ในระหว่าง จังหวัดร้อยเอ็ดกับจังหวัดยโสธรนะครับเด้อคลิปฮั้วเฉ่าเย่าเนาะครับเนาะ อยู่ในบางอำเภอกุดชุม หนองพอกโพนทองนะครับผมอยู่ระหว่างนี้เนาะครับเนาะที่ฮั้วเฉ่าเย่าถ่ายทำคลิปอยู่นี่ก็ได้มันเป็นรอยต่อกันนะครับเด้อ ระหว่างสามอำเภอนี่เนาะครับเนาะ ก็แจ้งให้แฟนเพจแฟนคลับเข้าใจตามนี้เนาะครับเนาะ แฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี ใหม่ๆก็ ขออภัยได้หลายครับผมที่ไม่ได้บอก หม่องอยู่เนาะครับเนาะของฮั้วเฉ่าเย่ากับประจำกะ นี่นะครับ อำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรเนาะครับเนาะตำบลโนนเปือยแหละครับ แต่ว่าจริงว่าประจำอยู่ก็คือ อำเภอกุดชุมที่มีอยู่ สามคอกเนาะครับเนาะ หนองพอกกับคอกหนึ่งโพนทองก็ คอกหนึ่งครับผม เอาละครับคลิปนี้ก็จบไปสำนี้แหละครับผม ขึ้นมักอยากได้โทรหาฮั้วเฉ่าเย่าด่วนครับผม โทรด่วนไปส่งให้ด่วนคือเก่าหรอครับ มาก่อนในก่อนคือเก่าเนาะครับเนาะฮั้วเฉ่าเย่าก็ได้ ในด้านราคาก็ตามที่ฮั้วเฉ่าเย่าเปิดไว้ถ่ายนะครับเด้อเปิดไว้ให้ฟังเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็จบไว้สำนี้แหละครับผมเบอร์โทรกับใต้คลิปคือเก่าหรอครับ สวัสดีครับผม